สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปรีวิวรถยนต์ วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปรู้จักกับ Toyota Camry 2025 เวอร์ชันใหม่ล่าสุดที่เปิดตัวในตลาดไทยพร้อมความโดดเด่นหลายด้านทั้งดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยี ความปลอดภัยและราคาจำหน่ายเมื่อเทียบกับคู่แข่งยิ่งช่วยให้เราเห็นข้อดีข้อด้อยได้ชัดขึ้น มาดูกันเลยครับ เมื่อเรามองจากภายนอกของ Camry 2025 สิ่งที่สะดุดตาคือดีไซน์ที่ดูเฉียบคมและโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ถ้าดูจากชุดกระจังหน้า Hammerhead Grille ที่ปรับให้ดูทันสมัยเข้ากับเส้นสายด้านข้างตัวรถที่ลากยาวเรียบลื่น บนตัวรถยาวประมาณ 4,920 มิลลิเมตร กว้าง 1,840 มิลลิเมตร สูง 1,445 มิลลิเมตร ฐานล้อ 2,825 มิลลิเมตร และระยะต่ำสุดจากพื้นประมาณ 135 มิลลิเมตร ไฟหน้าเป็นแบบ LED พร้อม Daytime Running Light และไฟตัดหมอก LED ในบางรุ่นไฟท้ายก็ปรับ detail ให้ดูร่วมสมัย มองจากด้านข้างจะเห็นล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้วเป็นมาตรฐาน ในรุ่นพื้นฐาน และรุ่นสูงสุดอาจได้ล้อ 18 นิ้วพร้อมหลังคาแบบ Panoramic Glass Roof กับแร่งแสงไฟฟ้า ในรุ่นสูงสุดบางรุ่น ส่วนดีไซน์โดยรวมคือ Camry 2025 ให้ความรู้สึกหรูแต่ไม่ฉูดฉาดเกินไป เส้นสายกลมกลืนเหมาะทั้งกับการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล ถ้าเราพูดถึงสมรรถนะภายใน Camry 2025 ทุกคันที่จำหน่ายในไทยจะมาในรูปแบบไฮบริด เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.5 ลิตร 4 สูบ DOHC กำลัง 186 แรงม้า พร้อมแรงบิด 221 นิวตันเมตร รวมกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้พลังเสริมอีกแรง ให้ระบบรวมที่สามารถผลิตได้ราวๆ 227 แรงม้า ขับเคลื่อนด้วยเกียร์ ECVT ไปยังล้อหน้า แม้ในสเปคไทยจะไม่มีรุ่นสันดาปเพียวๆ แต่การรวมพลังของเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าทำให้ประสิทธิภาพการใช้พลังงานดีขึ้นมาก ขณะที่การตอบสนองของคันเร่งยังคงนุ่มนวล เหมาะกับการใช้งานทั่วไปทั้งในเมืองและทางไกล ในรุ่นสูงสุดอาจมีการติดตั้งระบบรองรับเพิ่มเติมเพื่อเสริมความนุ่มนวลในการขับขี่ มาดูกันที่ภายในกันบ้างเมื่อเปิดประตูเข้ามาเราจะพบความใส่ใจในรายละเอียดเริ่มตั้งแต่เบาะหนัง หรือวัสดุผสมในบางรุ่น เบาะนั่งด้านหน้าปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง พร้อมระบบระบายอากาศ Ventilation ในรุ่นสูงรวมถึงพนักพิงด้านหลังที่อาจปรับเอนด้วยไฟฟ้าในรุ่นสูงสุด ระบบปรับอากาศอาจเป็นแบบแยกโซน ไตรโซน เพื่อให้ทุกคนในรถรู้สึกสบาย จอแสดงผลการขับขี่และจออินโฟเทนเมนต์ถูกยกระดับเป็นแบบดิจิทัล เช่นจอคู่ขนาด 12.3 นิ้ว หรือจอแสดงผลมาตรวัดแบบดิจิทัล และหน้าจอสัมผัสส่วนกลางอีกหนึ่งจอ พร้อมระบบ JBL เสียงยอดเยี่ยมในบางรุ่นถึง 9 ตำแหน่ง ในเรื่องขององค์การใช้งานทั่วไปมีพอร์ต USB ด้านหน้าและด้านหลังระบบชาร์จไร้สาย Wireless Charger ช่องเชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay Android Auto มีระบบสั่งการด้วยเสียง Voice Control และในรุ่นสูงอาจมีระบบควบคุมผ่านแผงสัมผัสที่เบาะหลังให้ผู้โดยสารหลังสามารถปรับแอร์หรือสั่งงานบางฟังก์ชันได้เอง พื้นที่เก็บของด้านท้ายมีขนาดเหมาะสม รองรับการใช้งานทั่วไป เช่นกระเป๋าเดินทางหรือสัมภาระใช้ในทริปเดินทาง ภาพรวมการตกแต่งภายในให้ความรู้สึกหรูและอบอุ่น ไม่เน้นตกแต่งหวือหวาเกินไป แต่ถ้าเรามองว่ารถรุ่นนี้โดดเด่นในด้านเทคโนโลยี ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ Driver Assistant ถูกติดตั้งเป็นมาตรฐานผ่านชุด Toyota Safety Sense ที่อัปเกรดให้ครอบคลุมมากขึ้นเช่นระบบป้องกันการชนด้านหน้า Pre-Collision System ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control ระบบเตือนออกนอกเลนและช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบตรวจจับมุมอับสายตา Blind Spot Monitoring ระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลัง Rear Cross Traffic Alert ถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งระบบช่วยทรงตัว ระบบเบรก ABS EBD BA และอื่นๆ นอกจากนี้ในรุ่นสูงสุดอาจมีระบบกล้อง 360 องศา หรือระบบมุมมองรอบทิศทาง Multi View Camera เพื่อช่วยในการถอยจอดหรือเลี้ยวยากๆได้สะดวกขึ้น เรื่องราคาจำหน่ายในประเทศไทย Camry 2025 มีให้เลือก 3 รุ่นหลักได้แก่ 2.5 HEV Smart ราคาเริ่มต้นประมาณ 1,455,000 บาท OTR On the Road ในรุ่นเริ่มต้นไปจนถึงรุ่นพรีเมียมอยู่ที่ราว 1,639,000 บาท และรุ่นพรีเมียมลักชัวรี่อยู่ที่ประมาณ 1,789,000 บาท เมื่อเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มซีดานระดับเดียวกัน Camry 2025 มีข้อได้เปรียบที่ชัดเจนในเรื่องระบบไฮบริดที่ครบทุกคัน ความหรูหราและความครบเครื่องในระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ หากเปรียบเทียบกับ Mazda 3 ซีดานราคาของ Mazda 3 จะถูกกว่าอย่างเห็นได้ชัดแต่สมรรถนะและอุปกรณ์อาจไม่ครบเท่า Camry เมื่อเทียบกับ Honda Civic HEV ถึงแม้ Civic จะมีราคาที่เข้าถึงได้ง่ายกว่าในหลายตลาด แต่องค์ประกอบบางอย่างเช่นพื้นที่ภายในและระบบช่วยเหลือผู้ขับอาจสู้ Camry ได้ไม่เต็มที่ และถ้าคู่แข่งอย่าง Honda Accord E HEV ที่อยู่ในช่วงราคาใกล้เคียง Accord อาจได้ความกว้างขวางและความสะดวกสบายบางด้าน แต่ Camry นั้นได้เปรียบในการรักษาแบรนด์โตโยต้าที่มีเครือข่ายศูนย์บริการทั่วประเทศและความมั่นใจด้านความคงทน แน่นอนว่าไม่มีรถสมบูรณ์แบบ 100% Camry 2025 อาจมีจุดด้อยบ้าง เช่นความสูงใต้ท้องที่ไม่มากนักทำให้เมื่อเจอถนนที่ไม่เรียบอาจรู้สึกชนได้ง่าย หรือในบางรุ่นอุปกรณ์บางอย่างอาจเป็นออปชันเพิ่มเติม ซึ่งผู้ซื้อจะต้องจ่ายเพิ่ม และในตลาดที่คู่แข่งเปิดตัวรุ่นไฮบริดหรือไฟฟ้ามากขึ้น การแข่งขันด้านอัตราสิ้นเปลือง และเทคโนโลยีอนาคตจะมีความเข้มข้น สรุปภาพรวมแล้ว Camry 2025 ถือเป็นรถซีดานไฮบริดที่ผสมผสานความสง่างาม สมรรถนะที่ดีและเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ในระดับสูงได้อย่างลงตัว เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถที่ใช้งานได้ทั้งในเมืองและเดินทางไกล พร้อมความมั่นใจในแบรนด์โตโยต้าและเครือข่ายบริการทั่วประเทศ